โอเคครับ เราก็ กลับมาต่อกันเลยฮะกับ The Last of Us หลังจากที่เราขึ้นบันไดมาแล้วเพื่อที่จะไป ถนน ไปสะพานสีเหลืองนะฮะ เราก็ขึ้นมาห้องนี้เราก็พบว่าเราเจอ บันไดแดง เอลลี่ลงมา เอลลี่ อุ้ย อุ้ย เอลลี่ โอ้โห แทบตกใจเอลลี่เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหมเอลลี่ เป็นอะไรไหม โอ้โห มีประชาดักกันนะ มีประชาดักกัน มีประชาดักกัน โอ้โห เกือบแล้วฮะ รู้สึกว่าผมทำให้ระเบิด ทำงานอย่างรวดเร็วเกินไป ระเบิดตะปูที่ผมวางไว้ สุดยอดนะ สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ผมก็ต้องมาตรวจสอบครับว่ามีของอะไรที่ผมจะ ใช้ได้บ้าง ต้องกลับมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง มีของอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม เฮ้ย จะถึงสะพานสีส้มแล้วครับ สถานที่นี้เหมือนอยู่ในเกม Division เลยฮะ เอาเราต้องลงไปด้านล่างแล้วอ่ะ อึ๊บเอย อึ๊บเอย ลงมาเร็วเอลี่ โอเคฮะ เอาเรายังไปไม่ได้ครับ รู้สึกต้องอ้อมซะหน่อย ว่าแล้วต้องไปไม่ได้ อุปสรรคมากมายเลยทีเดียว มีใครอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ โอเค เฮ้ย โอ้ โอ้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  เดี๋ยว โอ้โห เต็มเลยฮะ เต็มเลย เต็มเลย ตรวจดูแล้วว่าอยู่เต็มเลย เข้ามาในแวดวงนี้กันครับ เขาบอกว่าเอลลี่บอกว่ามีผู้ชาย2คนอยู่ด้านบน คือที่มืดบางครั้งคุณผู้ชมก็มองไม่เห็นนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นโคออฟอยู่ครับ เดี๋ยวคุณเอ็มเขาจะเล่นเป็นเอลลี่นะฮะ อ๋อเอ็ม
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> จบเลยอะ จบเลย
สวัสดีค่ะ เอลลี่รู้สึกว่าชอบเป็นตัวป่วนนะ
ก็ส่วนหนึ่งฮะ ตอนนี้เขาให้ผมทำไงดี ปิดไฟก่อน คือกับดักระเบิดนี้เต็มเลยฮะ เฮ้ยมันเห็นไหมมันเห็นไหม เห็นไหม มันเห็นไหม
ครับเรียกผมอ่ะ
อะไรนะฮะ
คุณเรียกผมอ่ะ
เปล่าผมเห็นไหมเห็นไหมผมหมายถึง คุณน่าจะเห็นอยู่แล้วล่ะคุณเป็นเอลี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
จบเลยฮะ <laughs> จบเลยครับ
เห็นแล้วค่ะ
นี่ โอเค
อายอายจังตัดออกนะไม่เอา
อะไรนะ อะไรไอจามตัดออกไม่เอา
ไอจังตัดออกได้ไหมมันเขาไม่เอา
อายจัง โอ้ใกล้มันมาก ผมเฮ้ย Mob Attack Note เมื่อวันที่10ตุลานะฮะฉันเพิ่งดูว่าม็อบนั้น จัดการ อะไร อะไรครับ มาตรวจดูหน่อย โอ้โห มาเช็คดูครับว่ามีอะไรยังไง โอ้งานเข้าครับ อุ้ย อุ้ย มันเห็นผมไหม มันเห็นผมเหรอโอ้มันเห็นผมเว้ยเฮ้ย มันเห็นผมไหมเนี่ย โอ้โหผมปาระเบิดไป มันน่าจะเห็นนะ ปาระเบิดควันไป เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรล่ะเฮ้ย อะไรล่ะ มีคนมาอีกไหมฮะไม่มีนะฮะเคกระทืบเลยครับ เอาน้ำยงน้ำยาอะไรมากันครับตอนนี้ ต้องใช้ครับ ฟูลแล้วฮะ ดูว่ามีใครมาไหม คราฟก่อน โอเค โอเคครับเรามีระเบิดอะไรให้ใช้ พวกมันมากันแล้วฮะ ลงก่อน ปล่อยให้มันอยู่ด้านบนไป โอเค เอลี่ คุณไม่ตอบผมเลย เอลี่กำลังตัดต่อวิดีโออยู่นะฮะ
อ๋อครับผม
โอ้ย สายระเบิดเอลี่ ระวังไว้นะเอลี่ สายระเบิดเอลี่
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะเอลลี่จะระวัง ตอนนี้เอลลี่ขอเสียงเป็นผู้ชายเลยนะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอลี่ทำอะไรอยู่คะ
เคร่งเครียดกับการตัดต่อค่ะ
นี่คุณสามารถมาก ที่จะตัดต่อไปแล้วก็ มันเห็นไหม เฮ้ยมันเห็นไหมมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันเห็นไหมโอ้โหมันไม่เห็นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ย มันเห็นเหรอฮะ เอ็งเห็นเหรอ เอ็งเห็นเหรอเอ็งเห็นโอ้ยโอ้โหอะไร โอ้ยนี่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย เอลี่เอลี่ปกป้องลุงด้วย ดูก่อนดูก่อน ตรวจสอบตรวจสอบขึ้นไปข้างบนเอลี่ขึ้นข้างบน ตามลุงมาเลยเอลี่ ครับก่อนเอลี่ ตามลุงมาแล้วตามลุงมาแล้ว ตรงนี้เราต้องประชาดักกันอีกยาว ไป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  ต้องใช้ธนูแล้ว มีคนคอมเมนต์บอกว่าลุงพีต้องฝึกยิงธนูอีกยาวเลยฮะ ก็จริงๆครับ มันยากจริงๆ โอ้ทีเดียวตายเลยเหรอ เพิ่งรู้ว่าทีเดียวตายเลย เออเพิ่งรู้ทีเดียวตายเลย ไอเราก็นึกว่าโอ้หลายที มาเร็วมาหน่อยเร็วพอมาหน่อยเร็ว ทีเดียวตาย ไอ้ยะ มันใกล้มากเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรฮะเสียงอะไรเนี่ย หลังจากที่เอลลี่พูดครับ ให้รวบรวมผู้รอดชีวิตรักษา หาทางแก้ โอเค เอาไงต่อครับเอลลี่ โอ้ Death for Freedom ตายเพื่ออิสรภาพ โอ้โห พวกทหารตายเต็มเลยฮะ Scrap metal scrap metal scrap metal scrap metal ตายเต็มเลยอะ โอเคฮะ เราต้องตรวจสอบกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง Truck note ดูสิว่ามีอะไรมา โอเค พอ เราค่อยอ่านอีกรอบหนึ่ง คือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น dialogue เล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องด้วย คือเราจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้มันก็ up to you ฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง รู้สึกว่า Ellie อยู่ด้านนอก เป็นไปได้ว่าพวกนี้มันคงจะเป็นห้องที่ ตัวหลักไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เก็บของก่อนครับ คือขอโทษด้วยที่เปิดที่หมุน ยูเชฟโอเค ทีเดียว ไป นี่แหละ รอมันนาน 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 ผมนึกว่าถุงระเบิดนึกว่าขนมทุกทีเลยฮะ ไม่รู้ทำไม โอเคครับ เอ้ย นี่ทำอันนี้ก่อน คือขาดสกอตเทปอย่างเดียวฮะ ทุกวันนี้ ทำไม Ellie
Hey, get me up there.
โอเค รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ ใจเย็นครับ โอเคฮะ โอ้ Ellie ไป Ellie
Okay.
ขึ้นไปหยิบให้ลุงนะ Ellie จับดีๆนะ Ellie ระวังแตนต่อ แตนต่อย โอเคไป มา Ellie ไปก่อนฮะ ไป เดี๋ยวลุง Joel จะลองใช้ธนูแล้วนะฮะ Ellie ไป ไป ดีมาก อะไรฮะเนี่ย
We're almost there.
เราจะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว คือคนอาจจะโดนทีเดียวตายนะ เป็นไปได้ ถ้าพวกโดน clicker หรือซอมบี้นี่คือแบบว่าผมว่า ไม่แน่ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะโดน
I stayed at a place like this,
อะ
back in the Boston QZ.
หนูเคยอยู่ที่นี่ค่ะ ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ
Military preparatory school.
ไอ้พวกนี้เป็นพวกทหารอยู่นี่
Yeah, nice way of saying orphanage.
ก็นะคะ หนูเคยเก็บมาเลี้ยงแล้วกระตุก กระตุกแฟบ
I wonder what happened to all those kids.
ขึ้นใหม่ค่ะกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก
This place has been out for a good stretch.
กระตุก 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 ค่ะกระตุก
They ain't kids no more.
โอ้ยกระตุก ครับกระตุก
Meaning they're either hunters trying to kill us, or they're dead.
รอฮะ รอ รอแฟบขึ้นใหม่ ครับโอ้ย
Or they got away.
โอ้ย
I don't believe that.
โอ้ย
Believe in getting out of this.
โอเคครับ
Come on.
เราลุงคิดว่าเราจะออกไปจากที่นี่ให้ได้แน่นอน นะฮะ ไปครับไม่ต้องห่วง ลุงพาออกแน่
เดี๋ยว Ellie มานะคะ
ครับ แค่ตามลุงมาก็พอแล้วครับ Ellie ดูนะว่ามีของอะไรไหม รถอะไรเยอะแยะ
Hey, there's another one.
อะไรครับ อะไรนะอะไรนะตะวัน
Posters are everywhere.
โปสเตอร์พวกนี้มีเต็มเลยครับ
I saw these right before the outbreak.
หนัง เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนก่อนที่มัน จะเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้แล้วมันจบยังไงคะก็ไม่รู้สิมันแค่หนังบ้าๆบอๆแล้วใครพาไปดูอ่ะก็ไม่รู้สิ
Totally gutted by the end? Who dragged you to see it?
I don't know. Let's just stay focused, all right?
ก็ยังไงก็จับตาดูดีๆไว้นะโอเค เรากำลังจะไป เดินทางไปนะครับ โอเคฟิตรา ผมว่าแถวนี้ มัน
Let's go through the alley.
เราต้องผ่านไปตรอกซอยเนี่ย
Oh, it's that fucking truck.
โอ้ยรถอีก แล้ว
It's all right, just keep your head down.
โอเคระวังระวัง โอ้ย โอ้พวกคนนะพวกคนอีกแล้วไปฝั่งนี้ เฮ้ยประตูนั้นเปิดได้ป่ะฮะ เราไม่ได้เก็บของเก็บอะไรมาด้วยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุ้งสะดุ้งรักที่ปลายขอบฟ้า มันเห็นผมแล้วฮะ มันเห็นผมแล้วไง บอกดีๆบอกดีๆ ตัวประกันเนี่ยตัวประกันตัวประกัน โอ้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 ไปไปไปถอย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 เอลี่ถอยถอยถอย ประตูนี้เอา เอ้ย เอ้ย มีใครอีกไหม โอเคไป โอเค เก็บเก็บเก็บ มาสิ โผล่มา โผล่มา โอ้เอโอ้กระตุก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 อีกแล้วโอ้โหพระเจ้าฮะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าใจเย็นครับเดี๋ยวสักครู่ฮะสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคครับมาแล้วครับโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เช็คของนะเช็คของเช็คของ คือรถมันอยู่ด้านนอกเต็มเลยรถ มันอยู่ด้านนอกครับผมเกรงว่าพอเราออกไปนี่ โดนยิงขี้ปิ้นแน่นอน โอ้โหมันเห็นไว้ฮะ มันเห็นไว้ฮะ โอ้ย ไม่มันเห็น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  Smoke bomb โอ้ย โชคดีที่มดรถไม่มีวันระเบิดโอเค เอลี่เอลี่วิ่ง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  เด็กดีเอลี่เด็กดี โอ้โห ไม่แม่นเลย เอาตรงนี้ดีกว่าแม่นกว่าเยอะ โอ้ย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  โอ้ยนี่แม่นกว่าเยอะอันนี้แม่นกว่าเยอะ โอ้ยโดนไหมมีของไหมมีของไหมมีของไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าแล้วเฮ้ยปุ๊บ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 ลงลงหมอบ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  โอ้ยเก็บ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  ของเขิงไม่มีแล้ว โอเค ปลอดภัยจากพวกนี้แล้ว มั้ง กระสุนหมดแล้วฮะ คุณเอ็มอยู่ไหมครับ คุณเอลลี่ฮะ โอ้ยโอ้ยมันยิงผมเว้ย โอ้ยไปแล้วเว้ย โอ้โอ้โอ้ตาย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  ทำไงฮะเนี่ย อะไรเหรอฮะอะไร โอ้โหเกือบแล้ว อะไรเล่ามาเร็วๆมาเร็ว โอ้โห โอ้ยตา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 ยผมโดนยิงแล้ว โอ้ย อะไรล่ะโอ้ยเกือบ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 แล้วเกือบแล้วโอ้โอ้โอ้ตาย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  โอ้มาเร็วมาเร็ว โอ้พระเจ้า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 เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห มันโหดเกินไปไหม โอเคฮะ มันอยู่ไหนละ ฮัลโหล เฮ้ยคว้าเราไปแล้ว ช่วย <laughs> พระเจ้าช่วย วิ่งอย่างเดียวครับงานนี้ เสียโมโลทอฟไป อันเดียวครับไม่เป็นไรครับ ที่นี่มันที่คุ้นๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ให้ฉันได้ดูของก่อน อะไรฮะ กระสุนรีวอลเวอร์โอเค มันจะส่งพวกมาอีกไหมเนี่ย ไม่มีละ ตอนนี้เราภาวนาได้อย่างเดียวคือ ทางขึ้นไปไม่มีแล้ว ง่ายๆคือเราต้องข้ามกระโดดไป วิ่งสิฮะ มันจะยิงนะครับ วิ่งเลยฮะ ไปครับไปครับเร็ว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  โอ้โหเอลี่เอ้ยเอลี่ งามไส้แล้วไหมล่ะ โอ้ย เกือบตายเกือบตาย ซ่อนในตู้ได้ไหม โอ้ย เอลี่มายังเด็กดี โอเคครับไม่มีครับไป โอ้ย รอดแล้ว เก็บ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  อะไรเท่าที่จำเป็นเก็บให้หมด โอ้ยไป เฮ้ย อ๋อทางนี้ฮะเกือบแล้วครับ ไปฮะไปฮะสักพักรถมาครับ
Oh shit.
ไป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 
We're okay.
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
They can't see us.
เกือบแล้วฮะ เข้าไปปุ๊บโดนชากกระชาก มาฉากหนังไง โอเคเฮ้ยนั่นไงโดนกอดพระเจ้าช่วยโอ้ยใครกอดใครกอดใครกอด เฮ้ยโอ้โหโอ้ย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  อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ยโอ้ Joel เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ดูก่อนสิ
Leave him alone.
ปล่อยเขาอ้าวเด็กน้อย
Easy, son.
เอา easy ได้ใจก่อนเด็กน้อย
Just take it easy.
It's all right.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
They're not the bad guys.
เขาไม่เป็นพวกคนเลว
Lower.
อ้าวมีคู่เหมือนกันนะพ่อลูก โอ้ย
Man, you hit hard.
โอ้ยนายต่อยแรงมากเลย
Yeah, I thought you were one of them too.
ไอ้พวกนี้มันก็คิดว่าเราเป็นพวกมันเหมือนกันนะฮะ
Then I saw you.
เห็นว่านายมา
If you haven't noticed, they don't keep kids around.
เขาบอกว่าจะเก็บเด็ก
Survival of the fittest.
โอเค
You're bleeding.
พ่อเลือดไหลค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาผ้ามา
I'm Henry.
ผมเฮนรี่และนี่คือแซม
Sam. I think I caught your name was Joel.
ฉันคิดว่า โจเอลนะ
How many are with you?
และเอลี่ค่ะ แล้วพวกนายมีกี่คนนะพวกเขาตายหมดแล้วครับ
They're all dead.
เราไม่รู้แน่ชัด
There were a bunch of us.
ก็มีอยู่ แค่นี้แหละ
Some had a brilliant idea of entering the city, look for supplies.
ก็ บางคนก็มีไอเดียเจ๋งๆก็ออกจากเมืองไปหมดแล้ว
Those fuckers ambushed us,
เอ้ยออกไปหาไปในเมืองหมดแล้วเพื่อหา supply
scattered us. Now it's all about getting out of this shithole.
ก็ ปล่อยให้พวกเราอยู่ที่นี่ อยู่ในรัง หนูพวกนี้
We can help each other.
Ellie.
เราน่าจะช่วยได้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่กันแค่นี้ก็น่าจะช่วยกันได้นะคะ ก็ถูกต้องเราก็น่าจะช่วยซึ่งกันและกันนะ
Could help each other. We got a hideout not too far from here.
เราต้อง หนีจากนี่
Be safer if we chat there.
หนีจากนี่ไม่งั้น เราไม่ปลอดภัยแน่เวลาเราคุยกันอยู่
All right, take us there.
โอเคพาผมไป ด้วย
Follow me.
ตามผมมา โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนฮะ โอ้โห เราได้เจอแล้วครับกับ คุณพ่อเฮนรี่แล้วก็คุณแซมนะครับ โอเคฮะ ลุงบีคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องแฟลปนิดหน่อยครับ สงสัยคงต้อง จัดใหม่อะไรแล้วแหละนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันจ้า